หมู่บ้านและชาวบ้านคำอ้อทุกครัวเรือนนะคะ
อัน พี่น้องนะครับที่ยืนอยู่สองข้างตรงหน้าเต็นท์กองด้วยการนะครับนับอีกนิดหนึ่งนะครับท่าน แขกผู้มีเกียรติมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ขยับออกนิดหนึ่งนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะมือนี้ก็นำทีมโดยคุณครู การชนะทิชานะคะครูไก่ มือนี้บ่ได้อยู่ละค่ะ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหมู่บ้านมือนี้ก็ต้องร่วมนะคะ ก็ร่วมกิจกรรมก็ต้องร่วมชุมชนค่ะ ถือว่าเป็นการ ร่วมกิจกรรมค่ะในชุมชนนะคะ ฝนป่าก็เป็นใจค่ะมือนี้ เพิ่นขอฝน
ครับจะจบในเพิ่นเด้อ นะครับ ขอยังยืนเปียกฝนอยู่นี่นะครับ กระเปียกอยู่ข้างนอกผมกระเปียกอยู่ข้างในคือกัน นะครับมื้อนี้ก็มือเรือนนี่ก็ต้องหน้าดอกมือเรือนกับเบิ่งบุญบั้งไฟแสนไฟล้าน บั้งไฟแสนสี่บั้งห้าบั้ง เป็นบั้งไฟสั่น
ซึ่งมือนี้ก็ต้องห่วงนะคะทางหมู่สองบ้านคำอ้อเพิ่นทุ่มทุนสร้างค่ะฝนตกเท่าไร น้ำตาก็ยังสวยคือ